<sighs> สวัสดีครับ ดึกแล้วถึงออฟฟิศพอดีไม่ได้ถ่ายวิดีโอเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มีปัญหาเล็กน้อย นะครับ อย่าถามว่าปัญหาอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> อย่าถามว่าปัญหาอะไร ผมยังไม่พร้อมที่จะบอกนะครับ แต่ ก็ ช่วงนี้ก็กำลังคิดหนักๆเรื่องที่จะไปเชียงใหม่ มีหลายเรื่องอะครับ ช่วงนี้มัน ยังไงอะ มันเครียดๆอะครับ สำหรับผมนะ มันรู้สึกกดดันนิดนึง เพราะว่ามี ผมพูดไม่ถูกอะครับตอนนี้ เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้คนที่ดูวิดีโอนี้ต้องรู้สึกแย่ไปกับผมด้วย ผมก็จะปล่อยวางอย่างนี้แหละ แล้วก็มาคุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่า เมื่อวาน เป็นเล็บขบอีกแล้ว อีกข้างหนึ่งข้างซ้าย ก็เลยให้ร้านเสริมสวยตัดออก ส่วนข้างที่ผ่าก็เป็นเหมือนเดิมอะครับ ก็มันก็ขบเหมือนเดิม มันไม่ได้ดีขึ้น ไม่ได้หายเหมือนที่หมอบอก ช่างเถอะ ก็ตัดออกแล้ว เจ็บอยู่นิดนึง <coughs> สำหรับคนที่คิดว่า เสาร์อาทิตย์ที่ผมไปหาแฟนผมมันไม่จำเป็น มันจะมีอยู่หลายเหตุผลนะที่ผมยังไม่พร้อม หรือที่ผมยังไม่มีโอกาสที่จะให้คนดูว่าทำไมถึง ผมต้องไปอ่ะ มันมีหลายเหตุผลอยู่ ถึงร้านจะไม่ได้ขายอาหารเยอะแล้ว ก็ตาม แต่มันมีบางข้อที่ขออภัยด้วยครับ ที่ผมคิดว่าต้องทำและต้องดูอ่ะ เพราะว่ามัน การที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน มันไม่ใช่แค่ บางครั้งเราก็ต้องเจอหน้ากันบ้างอ่ะ แล้วอยู่นี่ก็ยังไงอ่ะ มัน อยู่ที่เนี่ย อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย มันก็ขาดกำลังใจกันบ้าง ก็เลยอยากไปหาแฟนอะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติของผม ช่วงนี้พายุเข้า ก็อยากให้ทุกคนที่อยู่เมืองไทยก็ ดูแลสุขภาพด้วยให้แข็งแรง <coughs> ตายแล้วเสียงเป็นไรเนี่ย นะครับ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้หรือเปล่าจะมีกิจกรรมที่โรงเรียน ผมไม่รู้อ่ะ เรียนแล้วไม่กล้ารับปากอะไรกับใคร แต่สิ่งที่ผมรู้คือ อีกอาทิตย์หนึ่งครับ อาทิตย์เดียว ผมคิดในใจว่าอาทิตย์เดียว จะได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำ แล้วจะได้อยู่ในแบบ ใช้ชีวิตในแบบที่ผมอยากใช้ พยายามเป็นกำลังใจให้ตัวเอง แต่ยังไงอย่าลืมไลค์และ Subscribe และอย่าลืมกดดูวิดีโอตัวนี้ด้วย แล้วเจอกันพรุ่งนี้ในวิดีโอถัดไปครับ มีแน่นอนไม่ต้องห่วง พรุ่งนี้ ผมจะพยายามให้ดีที่สุดเท่าที่ บางวันนะคือมันแย่อะ บางวันผมแย่นะ มันเหนื่อยมัน ยังไงไม่รู้อะแต่ก็อยากที่จะ ทำวิดีโอเหมือนวันเนี้ยจริงๆดึกก็ดึกคุยกับพ่อ อย่าบอกว่าคุยเลยเถียงกับพ่อ ก็ดึกละ แล้วมาทำวิดีโอต่ออีกอะ บางวันมัน เหนื่อยอะมันไม่อยากทำ แต่ก็ต้องทำเพราะว่ามีหลายคน ทั้งหมดตอนนี้นะครับถ้าอยากรู้แบบเป๊ะๆอะ928 คน ที่ยังรอดูวิดีโอของผมอยู่ ถึงบางวิดีโอมีคนดูแค่ 4-5 คน แต่ก็จะทำไปเรื่อยๆครับ แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันพรุ่งนี้ในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ